สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป Preview Cobalt Blade นะครับเวอร์ชัน LED นะครับแบบมีไฟนั่นเองนะครับ Cobalt Blade DHB ตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นมาจากอ ของทางยุโรปนะครับผลิตทำขายนะครับซึ่งแต่ละโซนนั้นก็จะทำแตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้ก็ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Takara Tomy เช่นกันนะครับแต่ว่าโรงงานที่ผลิตก็จะเป็นของ New Boy นะฮะโซนนี้เนี่ยที่เป็นโรงงานของ New Boy เนี่ยจะถูกทำขายในเฉพาะของทางยุโรปเท่านั้นนะครับสังเกตได้จากภาษานะฮะ แล้วก็จะมี ลักษณะเฉพาะตัวนะครับ เฉพาะโซนนี้นะครับ ในภาค Battle เนี่ยจะเป็น จะเป็นเฉพาะแค่โซนยุโรปโซนเดียวนะครับที่มีคำว่า B Legend Battle bdaman นะครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นก็จะเขียนว่า Battle bdaman แค่นั้นนะครับผม แล้ว กล่องนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างนะครับกับตัวโซนญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มที่ การแกะกล่องก่อนเลยทีนี้ เราจะแกะยังไงได้บ้าง ตรงนี้มีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ ว้าว มีหูหิ้วให้ด้วยนะฮะ อืม เดี๋ยวผมจะไล่ดูก่อนนะ มันแกะกล่องโอเคเจอแล้ว นะครับ กรีดตรงนี้อ่า ติดเปิดไหมไม่ได้ กรีด กรีดอีกอืม หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับมีขาดเล็กน้อยอืม นะฮะ เปิดออกมา เออ ไม่รู้เขาเปิดทางนี้ไหมนะ แต่ว่าเราก็จะเปิด โอเค ไม่รู้ติดอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ ในการแกะกล่องแบบนี้เนี่ยกลัวกล่องพังจริง อ่าโอเค อือ เอา แกะไงวะ นี่นะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะถูกแบ่งเป็น section section แต่ว่า อ๋อ นี่นี่นี่ เขามีตัวนี้ติดอยู่ เออ ตรงอื่นมีไหม ไม่มี โอเค โอเค แกะกล่องมาแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเย็นหน่อย นะฮะ นี่ เปิดกันอย่างนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ข้างใน อือหือ แน่นหนามาก เวอร์ชันนี้ทำดีจริงๆครับ โอเค ถอดออกก่อนนะ ก็ กรีดตรงนี้ออกด้วย อ่า ล็อกขาดสักที เออ <laughs> โอ้ย อะไรจะแน่นหนาขนาดนี้ครับพ่อคุณ อืม นี่ อืม นี่ โอ้ย แน่นหนาไปแล้วเว้ย แน่นหนาจนแกะยากเลยเว้ย เอ้ย นี่ อ่า สติกเกอร์กูไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ เออ แกะออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว สติกเกอร์ โอ้โห ทำไมมาติดอย่างนี้ครับ โอ้โห เล่นมักง่าย เล่นมักง่าย มันไม่แยกชิ้นส่วนสติกเกอร์ให้ผมด้วย จริงๆเนี่ย ตรงชิ้นเนี้ย มันต้องแยกกันเป็นสองส่วนนะครับ เพื่อเวลาเนี่ย กดตรงตรงนี้ แล้วมันจะเด้งขึ้นมา ไม่ใช่ติดแบบนี้ ไอ้มักง่าย โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เว้ย นี่ติดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ โหเล่นกันงี้เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง ฝากแปะไว้ก่อนนะครับ เอา เรามาดูตัวงานกัน ตัวงานก็ยัง รักษาคุณภาพเดิมๆอยู่นะครับ แต่สติกเกอร์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจเท่าไหร่เลยนะครับ ถึงเขาจะแปะสำเร็จรูปมาแต่บอกเลยว่าแปะแบบ ง่อยมากๆนะฮะ มี ลูกแก้วอยู่ข้างในด้วยนะ ลองยิงออกมาก่อนว่าเป็นยังไง ลูกแก้ว ก็เป็นลูกแก้วธรรมดานะครับ แต่ผมรู้สึกสีมันแปลกๆนะ ว่าไหม เดี๋ยวคิดเองวะ จ้างเถอะ ตรงนี้นะครับ มีแปะก๊อตเทปด้วย มีแปะก๊อตเทป อืม แปะทำไมวะ เออ เนี่ย แล้วแม่งก็ทิ้งคราบไง อืม เอาเข้าไป เอาอีก โอ้โห นิวบอย นายจะมั่นคงอะไรขนาดนั้นวะ อือหือ อ่ะ โอเค โอเค ใส่แก้วไว้นะครับ ฐานไฟนะฮะ เป้า นะครับ ก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะ ยังมีความ original อยู่นะครับ ตัวแขนตรงนี้ผมรู้สึกพลาสติกมันแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะครับสำหรับเนื้อพลาสติกวัสดุนะฮะ แต่ติดใจมากเลยตรง สติกเกอร์เนี่ย คือแบบ ทำไมต้องทำงานมักง่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ และนี่ก็คือแบบ อ่า ชิ้นส่วนที่ตัดมาจากโรงงานสภาพนี้ครับ เศร้าใจ ที่มักง่ายกว่าคือ ขนาดล็อตเกาหลีนะฮะ เขายังมีเปลี่ยนเป็น เค บี เอ นะครับ แปลว่าเกาหลีนะครับ bdaman Association นะครับ เจ บี เอ ก็ Japan นะฮะ ของ อเมริกาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ไม่จำไม่ได้ว่ามันเป็นเขียนว่าอะไรนะฮะ แต่มันไม่ใช่ J นะฮะ และไม่ใช่ K ด้วยนะครับ แต่ของยุโรปเนี่ยคือมึง ก๊อปมาทั้ง decal นะครับ คีปมาทุกอย่างเลย แต่ว่าทำไมไม่พัฒนาให้มันดีกว่านี้ครับ อืม แปะสติกเกอร์ที่ตาก็ไม่เนียนนะฮะ มีรอยนะฮะ คือมึงไม่ต้องแปะมาก็ได้ทั้งนั้นน่ะ อืม เขียนว่าอะไร อะไรนะ ผม เขียนว่า Made in China ปี สองพันสี่ นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยรวมแล้วเนี่ย ทั้งเนื้อพลาสติกนะครับ แล้วก็เนื้องานเนี่ย ก็จะเหมือนกับงานของทาคาร่าเจแปนทั่วไปเนี่ยแหละ นะ อ่ะ ส่วนตัวฐาน พอดีไหม โอ้ใหญ่ไป แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบฐานก้อนเล็กก่อน โอเค มา เดี๋ยวเรามาหยิบฐานก้อนเล็กใส่กันดูว่าเป็นยังไงนะ เอออ่ะ เราก็จะทำการกดสวิตช์เงียบ เงียบนะครับ เอาล่ะ ลองยิงดู โอเค สำหรับปัญหาเมื่อกี้นี้ครับ ก็มาจากการที่ใส่ถ่านไม่ ไม่ ไม่ตรงนะครับ เพราะว่ารางถ่านมันมีสปริงที่มันค่อนข้างจะคดเคี้ยวอยู่นะครับ กว่าจะจับให้ตรงได้ก็ลำบากพอสมควรนะครับ ทีนี้จะมาฟังเสียงกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงก็เป็นซะอย่างนี้อ๋อ ต้องงี้ก่อน กดไม่ได้แล้ว ต้องใส่นี่ โอเค ต่อจากนั้นเราจะมาฟังเสียงยิงกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ถ้าโดนยิงแล้วเนี่ย ก็จะกดไม่ติดแล้ว ต้องเสียบเข้าไปก่อน อ่ะโอเคสำหรับเสียงยิงก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มันให้มานะครับสำหรับ งานแพ็กเกจนี้นะฮะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ สำหรับเอาไว้ประกอบรวมร่างเป็นโคบอลต์ธรรมดานะฮะ จะมีตาแมวติดไม้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครกำลังสงสัยว่าตาแมวควรติดตรงไหนนี่ครับ Official เขา ติดมาให้แล้วนะฮะก็คือหลังปีกนั่นเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ นะครับผมสำหรับ บทสรุปนะครับสำหรับงาน ของ New Boy นะฮะ ว่า ทำงานออกมาเนี่ย มีความแตกต่างจาก ทาคาราโทมี่ต้นฉบับยังไงบ้างนะครับผมขอสรุปได้ตามนี้นะครับ New Boy เนี่ยเนื่องจาก อ่าเขาเป็นผลงานที่ทำตลาดฝั่งยุโรปแล้วก็ อ่าเป็นบริษัทที่ทำขายเฉพาะโซนนะฮะโดยซื้อ ซื้อลิขสิทธิ์ของทาคาราโทมี่ไปทำนะฮะที่ตลาดที่ยุโรปนั้นนะฮะถึงแม้ว่ามาตรฐานเดียวกันมันจะมีโรงงานที่คอยดูแลควบคุมอยู่ นะครับให้มันได้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แต่ว่าโดยเนื้องานเองเนี่ยจริงๆมันก็มีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับถ้าเราไม่สังเกตโดยมากนะฮะ พลาสติกเนี่ยเนื้อก็เกรดเดียวกันนะครับก็ รู้สึกว่ามันจะไม่ต่างกันเลยจากของทาคาราโทมี่นะครับ แต่ว่า ตรง ดี เอช บี เนี่ยก็จะดูมีความรู้สึก แตกต่างจากตัวต้นฉบับอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะในเรื่องของเนื้อเนื้อวัสดุ นะครับซึ่งถ้าเราดูผ่านกล้องเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเป็นงานจริงก็จะเห็นข้อแตกต่างกัน อย่าง ก็ไม่ชัดเจนอีกอะคือมันต้องเพ่งของเพ่งนะครับ ดูแบบเทียบกันเน้นๆแต่บอกได้เลยว่างานเนี่ยต่างกันประมาณ ไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนเรื่องของ detail นะครับเนื้องานนะฮะมันจะเสียตรงที่ว่าด้วยการที่เขาประกอบมาให้นะครับทำสีมาให้ ติดสติกเกอร์มาให้เนี่ย มันจึงทำให้เขาติดเนียบได้ไม่เท่ากับว่าเราติดเองนะครับ ก็กะทำออกมาให้เล่นอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่างานนี้เนี่ย คุณภาพทาง เรื่องของสินค้าเนี่ย อาจจะเสียเปรียบตรงที่เรื่องของสติกเกอร์นะครับไม่สวยเท่าที่ควร นะครับนอกนั้นเนี่ยโอเคหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงที่ทำเหมือนของฝั่งญี่ปุ่นเป๊ะๆนะครับ หรือว่าตัวโมเองเนื้อพลาสติกเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับไม่มีข้อแตกต่างเลยแต่จะต่างก็คือหลักๆคือแพ็กเกจ นะครับอันดับที่สองก็คือเรื่องของการติดสติกเกอร์มาให้หรือว่าเป็นแบบสำเร็จรูปมานั้นน่ะ ทำออกมาให้แล้วมันไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ คิดว่ามันน่าจะทำงานได้ดีกว่านี้ทั้งที่เป็น Official นะครับ มาจากร้านแกะกล่องมามันควรจะเป็นสินค้าที่อยู่ในสภาพที่มันสวยนะครับ เป็นเกรดของโรงงานคุณภาพ นะครับ ที่ที่เขารักษาคุณภาพไว้นะครับ มันควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ เรื่องชุดเกราะชิ้นส่วนมันไม่ควรจะมีเศษเสี้ยวของอะไรต่อมีอะไรนะครับ ไม่ควรจะมีเกรด นะครับ ไม่ควรจะมีเกรดแบบนี้ออกมานะฮะ มันควรจะเรียบนะครับ สติกเกอร์ควรจะติดเป๊ะนะครับ ถ้ามาจากโรงงานตรงๆ มันควรเป็นแบบนั้นนะครับ นี่คือข้อเสียของ New Boy นะครับ นอกนั้นเนี่ย ก็ยังคือคุณภาพของทาคาร่าญี่ปุ่น เหมือนถอดพิมพ์ออกมาเป๊ะๆจากโรงงานเดียวกัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ